รถไม่ยอมวิ่งนะครับใส่เกียร์รถไม่ยอมวิ่งนี่คือเกียร์ P นะครับเกียร์ parking นี่คืออะไร parking นะครับ ชุดเกียร์ P จะเป็นตำแหน่งล็อกตรงนี้ ล็อกชุดผู้เล่ตาม นะครับปัญหาเกิดจากอะไร นี่นะครับ ให้ดูกันจะๆไปเลย ครับหลายท่านที่ใช้ ซี วี ที จะได้ระมัดระวังกัน นะครับเนี่ยนี่คือที่เรียกว่าสายพาน ซี วี ที นะครับตัวเนี้ย ใน ในข้อมูลจริงๆนะครับข้อมูลจริงๆในเกียร์รุ่นเนี้ย เขาจะบอกว่าเป็นเป็นเกียร์ชนิดที่ทำพิเศษ โดยเพิ่ม เพิ่มจำนวนวงรอบของชุด belt เนี่ยชุดสายพานเนี่ย เพิ่มให้หนาขึ้น ครับหนาถึงสิบสองชั้น ตาม ตามหลักที่ ข้อมูลนะครับบอกว่าเพิ่มไปสิบสองชั้นเพื่อความคงทนของสายพาน นะครับเพื่อการทนทาน แต่ ผลท้ายสุด เป็นยังไงนะครับผลท้ายสุดก็เหมือนเดิม นะครับขาดเป็นชิ้นเป็นอัน เนี่ยขาดเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็นี่ก็คืออะไรส่วนของ สายพาน ซี วี ที ในเมื่อมันขาดแล้วนะครับผู้เล่ทั้งสองตัวเนี่ยก็แยกกันหมุนเป็นอิสระ โดยปกติแล้ว ทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมีมีสายพานคล้องอยู่นะครับ อันหนึ่ง ผู้เล่ นำ นะครับหมุนผู้เล่ตามก็จะต้องตาม ไปพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ แต่เนี้ย อันเนี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นผู้เล่นำที่ยึดติดกับเครื่องยนต์เครื่องยนต์สตาร์ทติดผู้เล่นี้ต้องต้องหมุน นะครับในขณะที่มีแรงดันเปิดแรงดันมาแล้วผู้เล่ตัวนี้ต้องหมุน พอเมื่อหมุนเสร็จแล้วทำไงนะครับหมุนเสร็จผู้เล่ตามตัวนี้ ก็จะต้องหมุนตามในขณะใส่เกียร์นะครับ ก็จะหมุนกันอย่างเงี้ยนะครับ รถสตาร์ทติดเมื่อไหร่ใส่เกียร์ทุกอย่างต้องหมุนคู่กันไป นะครับ แล้วเมื่อถอยหลังถอยหลังจะมีฟันเฟืองชุด planetary นะครับชุด sun gear ring gear ข้างในก็เป็นตัว channel สับ สับให้ เกียร์เดินหน้าหรือเกียร์ถอยหลังนั่นก็ส่งกำลังไปที่ชุดเฟืองท้าย นี่คือหลักการของ ซี วี ที นะครับ แต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่สายพานขาด ผู้เล่ นำกับผู้เล่ตามนะครับไม่สามารถภูมิหมุนไว้พร้อมกันได้ก็ ใส่เกียร์เมื่อไหร่ก็มูเล่เนี่ยหมุนอันเดียวครับอันนี้ไม่สามารถหมุนได้ชุดเฟืองท้ายก็ไม่สามารถขับล้อได้ ครับนี่ก็คือสาเหตุสาเหตุของ เอ่อทำไมเมื่อสายพานขาดรถล้อถึงไม่หมุนได้นะครับก็อธิบายคร่าวๆให้ดูกัน